สวัสดีครับ นิทานวันเสาร์กลับมาพบกับน้องๆและผู้ปกครองอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้พบกับยายกุลหรือรองศาสตราจารย์กุลวราชูพงษ์ไพโรจน์ข้าราชการบำนาญสาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สำหรับวันนี้ยายกุลมีนิทานเล่าไปพับไปสไตล์ยายกุลมาฝากนะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปพบกับยายกุลได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับยายกุลกับนิทานเล่าไปพับไปนะคะ วันนี้เตรียมกระดาษ เอ สี่ ค่ะ เป็นกระดาษที่ใช้แล้วด้านหนึ่งก็ได้หรือสองด้านก็ได้นะคะไม่เป็นไร วิธีทำนะคะพับเห็นไหมคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นจัตุรัส นะคะ อ่าแล้วก็พับอันนี้แล้วก็ตัด ยายกุลบอกว่าห้ามเด็กเล็กๆใช้คัตเตอร์ใช่ไหมคะถ้าจะตัดต้องให้ผู้ใหญ่ตัดให้นะคะผู้ปกครองเตรียมไว้เลยนะคะแล้วก็ต้องมีเครื่องเขียนเครื่องใช้เฉพาะส่วนตัวนะคะ ไม่ต้อง แบ่งปันกันใช้ละช่วงนี้เพราะว่าโรคโควิดโควิดระบาดเนี่ยมันก็ต้องป้องกันนะคะเราได้กระดาษเป็นสองชิ้นนะคะ เรื่องก็เหมือนกับ ครั้งก่อนนะคะณ อ่าคราวนี้ยายกุลให้เป็นป่าแล้วกันนะคะณป่าแห่งหนึ่งมีต้นไม้เยอะแยะดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยวันหนึ่งเกิดพายุมาแรงมากแรงมากแรงมากป่าแห่งนั้นก็ทำไม อ่า เห็นไหมต้นไม้ก็ล้มทับทำให้ ป่าแห่งนั้นทำไมคะแหว่งไปเลยแล้วก็ลมพัดอีกทีนึงก็แหว่งเป็นรูป สี่เหลี่ยมเห็นไหมพับแบบนี้นะคะ ก็มีเสียงร้องพ่อจ๋าแม่จ๋าหนูกลัวหนูกลัวหนูจะหาพ่อหนูจะหาแม่ขณะนั้นเองก็เกิดลมกรรโชกแรงมากนะคะอ่า ทำให้เจ้าลูกน้อยกระเด็นมาที่บ้านหลังหนึ่งอ่า พับอย่างนี้นะคะเดี๋ยวยายกุลพูดซ้ำ เห็นไหมคะอ่ะ เห็นไหมป่ากลายเป็นสี่เหลี่ยมเล็กก็เกิดพายุหยิบตั้งขึ้นค่ะ เอาด้านเอาด้านนี้นะคะจับปุ๊บจากสี่เหลี่ยมให้เป็นสามเหลี่ยมกลายเป็นบ้านหลังหนึ่ง เจ้าลูกน้อยก็มาถึงหน้าบ้านก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเห็นแม่หนูไหมเห็นแม่หนูไหมบอกอ่ะเข้ามาก่อนนะฝนตกอยู่พรุ่งนี้ค่อยไปหาแม่ละกัน เขาก็ให้ เจ้าลูกน้อยเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านให้กินอาหารแล้วก็ให้เสื้อผ้าให้ผ้าห่มแล้วก็ให้นอนหลับให้สบายแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปตามหาพ่อแม่เขาก็ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศแจ่มใสบอกหนูคิดถึงพ่อถึงแม่หนูจะไปหาพ่อหาแม่ เห็นพ่อแม่หนูไหมบอกอ๋อจ้าเมื่อวานนี้พ่อแม่หนูมาตามหาหนูที่นี่แล้วเป็นห่วงอ่ะแล้วก็เลยไปที่ ภูเขาด้านหลังบ้านนะในป่าน่ะอ่ะกลับค่ะเขาบอกหลังบ้านนะคะนี่หลังบ้านนะคะอ่าในป่าลึกเลยมีภูเขา พิงกันนะ เป็นไงภูเขาพิงกันก็คือเขาสองลูกนะคะ เอาละปุ๊บ เจ้าลูกน้อยก็ไป ไปก็ไปถามหาชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าอ๋อ พ่อแม่หนูไปตามหาหนูอ่ะอยู่บนภูเขาเนี่ย เจ้าลูกน้อยก็เลย เห็นภูเขาใหญ่มากก็ไปทีละครึ่งเขาก็ปีนขึ้นไปด้านนี้ ก็ไม่พบพ่อกับแม่ก็เหลือเขาอีกด้านหนึ่ง ก็ไม่พบพ่อกับแม่ พอไปถึงปรากฏว่าทำไมคะ น้ำก็ทำไมคะ ท่วมเขาพอไม่เห็นลูกนี้ปุ๊บเอาละ ถ้างั้นน้ำท่วมเราก็ต้องสร้างเรือมีเสากระโดงดูนะคะอ่ะนี่เขาลูกหน้านะคะไปหาแล้วไม่เจออ่ะไปเขาด้านหลังที่พิงกันน้ำท่วมก็เลย สร้างเรือค่ะเห็นไหม เรือที่มีเสากระโดงเห็นไหมก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะคะลอยน้ำไปปรากฏว่าน้ำท่วมสูงมากโอ้ยลูกน้อยนี่เก่งมากค่ะ ก็เลยแปลงร่างเลยค่ะเอากลับมาด้านนี้นะคะเรือน้อยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปชนกับหินดังโครมเรือก็เป็นไงคะ รั่วน้ำก็เข้าก็เลยกลับด้านค่ะ เปลี่ยนจากเรือเป็นเรือบินค่ะนี่ เห็นไหมมีไอพ่นออกมานี่เรือบินไอพ่นนี่ อ่าดูดีๆนะคะเปลี่ยนจากเรือ มันเอ่อเรือมันทะลุนะท้องทะลุน้ำเข้าก็เลยเป็นเรือบินนี่เด็กๆทำงี้นะคะ เป็นเรือบินก็เป็นไอพ่นต้องพ่นตรงนี้ คราวนี้ก็เหาะขึ้นไปเลยค่ะอ๋อ นี่เรือบินนะคะเหาะขึ้นไปอ๋อ เสร็จแล้วก็เป็นไงคะขยับปีก ดูนะคะพับครึ่งค่ะพับครึ่งเอ๊ะจะเจอพ่อกับแม่พ่อกับแม่เป็นใครนะขยับเรือบินขยับปีกนี้นะทันใดนั้นเอง จับให้เป็นอย่างนี้นะคะนี่ ให้เป็นลำตัวค่ะ เจ้าลูกน้อยเห็นไหมให้เป็นลำตัวคือให้มันมีลำตัวแบบนี้ อ๋อ ก็พบพ่อกับแม่แล้วพ่อกับแม่เขาคือ ผีเสื้อผีน้อยผู้น่ารักนะคะทีนี้เด็กๆถ้าใช้กระดาษสีหรือกระดาษห่อของขวัญ เด็กๆก็จะมีสีสันและลวดลายแต่อันนี้ไม่เป็นไรเด็กๆระบายสีเลยค่ะออกแบบปีกเอาเองสีสันเป็นยังไงแล้วก็ผีเสื้อนี่มีทั้งผีเสื้อกลางคืนผีเสื้อกลางวันนะคะแล้วก็พอตกแต่งเสร็จ เด็กๆถ้าพับตัวเล็กๆแล้วก็เอาไปเอ่อเอ่ออะไรคะพับดอกไม้แล้วก็ไปติดไว้ก็จะได้เป็นผีเสื้อที่ขยับปีกได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือผีน้อยผู้น่ารักเราทำอาจจะทำเป็นเครื่องแขวนก็ได้นะคะทำติดป้ายนิเทศก็ได้นะคะแล้วก็สามารถที่สมมุติว่าเราอยากให้ปีกเนี่ยงอนๆหน่อยแล้วก็ดัดๆเอานะคะดัดอย่างนี้ นะคะเติมตานะคะเติมตาเติมหนวดหน่อยๆนะคะเนี่ย นะคะนี่ได้ทั้งนั้นแล้วก็ ที่สำคัญอยากให้ตกแต่งระบายสีถ้าเป็นกระดาษสีขาวนะคะเด็กๆก็จะได้ของเล่นได้เครื่องแขวนที่น่ารักน่ารักนะคะเอ่อ มีความสุขมากที่จะได้พับกระดาษได้พัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือด้วยนะคะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะมือกับตาก็สัมพันธ์กัน คราวต่อไปนะคะยายกุลก็จะหานิทานเล่าไปพับไปสนุกสนุกมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเล่าไปพับไปนะครับวันนี้เรามาในเรื่องของผีน้อยผู้น่ารักนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการพับผีเสื้อนั่นเองนะครับน้องๆก็จะได้ฝึกในเรื่องของประสาทสัมผัสมือและประสาทสัมผัสตานะครับให้มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับรวมไปถึงเนี่ยเราสามารถตกแต่งผีเสื้อได้อย่างตามใจชอบนะครับซึ่งก็จะสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องแขวนหรือว่าทำโมบายนะครับรวมไปถึงใช้ประดับป้ายนิเทศต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังทำให้น้องๆเนี่ยมีพัฒนาการนะครับทางอารมณ์ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้รายการนิทานวันเสาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้าสวัสดีครับ